สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวของ Joker 2คือ Joker 2 มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างจริงๆขึ้นมาแล้วครับผมแต่ว่าเมื่อเราย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของทางคุณทอดฟิลิปแล้วก็ทางคุณวาคินฟินิกเนี่ยเขาก็เคยพูดมาเสมอนะว่าเขาน่ะรู้สึกอยากจะทำโจ๊กเกอร์ภาค 2 ต่อ
I can't stop thinking about it. I talked to Todd a lot about what else we might be able to do.
โดยคุณวาคินก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีจุดที่เรายังสามารถสำรวจเรื่องราวของตัวละครอาร์เธอร์เฟล็กได้มากกว่านี้ แต่เราก็ยังไม่ได้รู้นะ และเราก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าโจ๊กเกอร์2เนี่ยมันจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง คือเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ย ก็มันจะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยเริ่มมีข่าวลงข่าวลือนะว่าโจ๊กเกอร์2อ่ะอาจจะเกิดขึ้นจริงๆ ทั้ง Heat Vision ของ Hollywood Reporter รายงานทั้ง Variety ก็รายงานนะว่ามันอยู่ในช่วงเบื้องต้น แต่ว่าสคริปต์เนี่ยยังไม่ได้เริ่มเขียน แล้วทางคุณทอดฟิลิปเนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันด้วยว่าจะกลับมากำกับโจ๊กเกอร์ภาค 2 จนกระทั่ง Production Weekly นะฮะนิตยสารที่มันเหมือนกับว่าจะลงรายชื่อโปรเจกต์ของทางฮอลลีวูดเนี่ยว่ากำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกำลังจะสร้าง แล้วมันดันมีชื่อของปู่มาร์ตินสกอร์เซซีเนี่ยอยู่ในผู้อำนวยการสร้างด้วย แต่นั่นก็อาจจะไม่ได้เป็นการยืนยันนะว่าเฮ้ยมันจะได้สร้างจริงหรือเปล่า มันคงเป็นเพียงแค่รายชื่อที่แบบว่าเฮ้ยเราจะดำเนินการสร้าง มันยังไม่มีการยืนยันจากค่ายหนัง หรือว่าจากทางผู้กำกับเองนะว่าเฮ้ยเขาจะสร้างจริง ๆ อีกอย่างหนึ่งการที่มีรายชื่อของมาร์ตินสกอร์เซซีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่าคุณปู่เนี่ยเคยอยู่ในโปรดิวเซอร์ของโจ๊กเกอร์ภาคแรก แต่ว่าในตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาวุ่นวายกับการทำ The Irishman ให้กับ Netflix มาก เขาเลยจึงถอนตัวจากโปรเจกต์ไป แต่ว่าให้คำปรึกษาเบื้องต้นกับโปรเจกต์โจ๊กเกอร์ภาคแรกในช่วงแรกนะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมผู้กำกับทอดฟิลิปก็เป็นคนยืนยันเองนะฮะว่าเฮ้ยทำแน่ๆ เพราะว่าเขาโพสต์รูปของหน้าปกสคริปต์โจ๊กเกอร์ภาค 2 มาแล้ว โดยเขียนบทโดยทีมงานจากภาคแรกเลยก็คือคุณสกอตซิลเวอร์และคุณทอดฟิลิปเป็นผู้ร่วมเขียนบทด้วยกัน โดยโจ๊กเกอร์ภาค 2 เนี่ยจะมีชื่อว่า Joker Folie à Deux เป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะ แต่จริงๆ เราเรียกสั้นๆ ง่ายๆ แหละว่าโจ๊กเกอร์ 2 หรือเวลาเราไปซื้อตั๋วหรือคุยกับเพื่อนๆ ถึงโจ๊กเกอร์ 2 เนี่ยเราก็จะแบบพูดให้มันติด art art ก็ได้นะว่าเฮ้ยฉันกำลังจะดูหนังเรื่อง Folie à Deux โดย Folie à Deux เนี่ยมันเป็นศัพท์ของโรคประสาทชนิดหนึ่งนะฮะที่จะเป็นคนมากกว่า 2 คน สามารถเห็นภาพหลอนคล้ายๆกันได้ ซึ่งเราก็คาดเดาได้ว่าเฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นการปรากฏตัวของใครหรือเปล่านะ ที่เพิ่มมาอีกคนนึงที่จะมีประสาทหลอนเหมือนกัน คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นบรูซเวนหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีแบทแมนหรือเปล่าเพราะภาคแรกก็มีการทิ้งท้ายเรื่องเกี่ยวกับบรูซเวนพ่อแม่โดนฆ่าตายไปแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยเมื่อเราดูหน้าปกเนี่ยมีการเล่นสีแดงกับสีดำซึ่งนั่นจะเป็นสีของสัญลักษณ์ Harley Quinn นะฮะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะชัวร์มากกว่า 90% ว่าเนื้อเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับ Harley Quinn กับโจ๊กเกอร์มากกว่าที่จะเป็นโจ๊กเกอร์กับแบทแมน และก่อนหน้าที่จะมีการโพสต์ของผู้กำกับทอดฟิลิปนะว่าสคริปต์เนี่ยกำลังจะทำมันก็มีข่าวลือขึ้นมานะครับว่า Lady Gaga หรือว่าลูนี่มาล่าภรรยาของวาคีนฟีนิกซ์เนี่ยอาจจะมารับบทนำหรือรับบทหญิงเด่นอะไรสักอย่างในโจ๊กเกอร์ภาค 2 และพอมาในสัปดาห์นี้โอ้โหข่าวมันก็เสริมกันแบบว่าชัดเจนกันไปเลย เพราะว่ามีข่าวจากทาง trade นะก็คือพวกสำนักข่าวที่เชื่อถือได้มากๆ อย่าง Variety The Hollywood Reporter เนี่ยก็รายงานตรงกันว่า Lady Gaga อยู่ในช่วงเจรจารับบทหนังเรื่องโจ๊กเกอร์ภาค 2 จริงๆ โดยเป็นเพียงแค่การเจรจาเบื้องต้นนะเธออาจจะไม่ได้มารับบทก็ได้ แต่ความน่าสนใจคือส่วนที่เขาเสริมขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าโจ๊กเกอร์ภาค 2 มันจะเปลี่ยนโทนฮะจากหนังดราม่าที่เหมือนกับคารวะต่อปู่มาร์ตินสกอร์เซซีอย่างเช่น The King of Comedy หรือว่า Taxi Driver เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนเป็นแนว musical ครับ
It's Morbin time.
แต่ก็อย่าไปนึกนะว่ามันจะเป็น musical แบบ Cats หรือว่า High School Musical คือ musical มันสามารถเป็นไปได้หลาย ๆ แบบมาก ผมก็เลยนึกขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้ว musical แบบโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะเล่ายังไง หรือว่ามันจะมีแนวทางเป็นแบบไหน ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าในเมื่อภาคแรกเนี่ยเขาพยายามจะคารวะหนังของปู่มาร์ตินสกอร์เซซีที่แบบว่าเป็นนิวยอร์กมึนๆทะมึนทะมึนในช่วงปี 80 นะ หรือว่าในโจ๊กเกอร์ภาค 2 เนี่ยเขาจะพยายามคารวะต่อหนัง musical ในช่วงนั้น คือเมื่อเราย้อนกลับไปดูพวก musical ในช่วงยุค 70-80 เนี่ยมันก็จะมีหนังหลาย ๆ เรื่องที่มันทำออกมาแนว horror comedy หรือว่า dark comedy และทำเป็น musical ได้นะ อย่างเช่นเรื่อง The Rocky Horror Picture Show ครับในปี 1975 ซึ่งจะเป็นแนว musical ตลกร้าย ที่บทของเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นการ parody ต่อหนังเกรด B ในช่วงยุค 30 นะฮะ หรือจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Little Shop of Horror อันนี้ก็จะเป็นงานกำกับของ Frank Oz ในปี 1986 นะครับ ก็จะเป็นแนวตลกร้ายที่เกี่ยวข้องกับ musical ด้วยเหมือนกัน คือดูแล้วก็น่าสนใจดีนะฮะว่าเขาจะเล่าออกมาเป็นแนวนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะมีแนวทางอื่นๆที่ต่างกันออกไปนะฮะ และความเป็นไปได้ที่จะได้ Lady Gaga มาเนี่ยก็พอมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าทอดฟิลิปเนี่ยเคยอำนวยการสร้าง A Star Is Born ที่แบรดลีย์คูเปอร์นำแสดงกับ Lady Gaga นะครับ ซึ่งในหนังเรื่องนั้นเนี่ยก็จะเป็น musical เหมือนกัน และก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเธอได้มารับบทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัวร์นะว่าอาจจะเป็น Harley Quinn ทาง Heat Vision เขาเสริมมานะว่าแหล่งข่าวของเขาบอกว่า Warner Brothers เนี่ยยังไม่สามารถเจรจาปิดดีลให้วาคินฟีนิกซ์เนี่ยกลับมารับเล่นบทโจ๊กเกอร์ 2 ได้สำเร็จ แต่ผมคิดว่ายังไงเนี่ยคุณทอดฟิลิปก็น่าจะเกลี้ยกล่อมให้แกกลับมารับบทได้แหละ หรือว่าถ้าไม่มีโจ๊กเกอร์จริงๆเนี่ยอาจจะมาเป็นรับเชิญ และก็ให้ทางตัวละครใหม่ อย่างเช่น Harley Quinn เนี่ยเป็นตัวละครนำแทนโจ๊กเกอร์ก็ได้นะ นี่คือความที่จะพอเป็นไปได้นะครับผม แต่ Harley Quinn เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรากฏอยู่ในโจ๊กเกอร์ 2 อย่างเดียวนะ เพราะว่าทางแมตต์รีฟเนี่ยอยากจะใช้ตัวละคร Harley Quinn ในซีรีส์อาร์คัมที่จะฉายใน HBO Max แตกแขนงออกมาจาก The Batman เป็น spin-off นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นเนี่ยคุณแมตต์ รีฟจะได้ใช้หรือเปล่า แล้วก็คนที่จะมาแสดงเป็น Harley Quinn ในฉบับเขาเนี่ยจะเป็นใครกันแน่นะฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นอย่างไรนะฮะว่า Lady Gaga เหมาะไหมหรือว่าแนวทางการเป็น musical ของโจ๊กเกอร์ภาคนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร ก็สามารถแชร์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเราก็ยังมีคลิปอีกมากมายนะครับที่สามารถไปชมย้อนหลังกันได้ ทางซ้ายขวาตรงนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ผมคุณโจกูโจไปแล้วครับ สวัสดีครับ